ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเทศกาลหนังเมืองขานภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเทศกาลหนังเบอร์ลินภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเทศกาลหนังซันแดนซ์ทั้งหมดนี้ยังไม่เคยได้แต่ได้ใจคน กันน,นันอยู่ดีอย่าโศทนถ้าผมมีการพอนั่นผมนมียาเสพติดผมไม่ขาดแบบนี้เอาไปแล้วคันนี่นาจะกดสามค่ไม่ว่าคุณสร้างเองแม่นค่ะเราว่างให้ดีนะปีนาจะได้รับอุบัติเหตุแต่อย่าไปรับนะรับสิเกิดอุบัติเหตุทันทีห้ามรับตั้งใจทำง,งานกันนะครับมันจะได้เสร็จเร็วๆอย่าพูดว่าเราไม่ใช่คนเหนือนะมากันโรดแจมไปทางไหนเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายซ้ายอีกแล้วก็เลี้ยวซ้าย ซ้ากแล้ว็เลี้ยวซ้ายแวกเลยแมบบ่เอ้องบมโมเห็นได้ด่าวยมันง่ามบันดับโคือตรงสโลสวัสดีครับตอนอะไรครับตืตน่น,นรรเนคคต,ค,ตครับัสดีติกตัวทีนั้นไปรับไหน้ำค่ะคตลาดคนณปลาัครับ อยากเป็นพ่ตาเป็นแม่จังเลยครับทำไมอะคะก็จะได้อยู่ในสายตาคุณแม่บ้างไงครับเือนกันครับผมอยากเป็นส้นตีนครับจะได้ขีดเป้าตาคนบ้างครับได้ยินข่าวมาว่าตอนนี้เสือหยองเนี่ยมันมันเริ่มเปี่ยนเปยงของบ้านเราครับแถวยโสธรเนี่ยก็พอดีทางการเขาสั่งมาครับผมทางการจันหบุรีเกี่ยวระยะยะโสธรครับนี่เป็นตลกปะครับเนี่ยไม่ได้เป็นครับถ้าไม่เป็นตลกอย่าตลกครับผม าผมท้องลูกชายคุณแย่มากมันเป็นไปไม่ได้ลูกของมันเป็นง่อยผมเข้าผิดหลังเออนี่อาจารย์เลี้ยงปลาทองด้วยเหรอครับ <S <S เนี่ยเลี้ยงไม่ตัวดีเลยปลาทองนะอ่ะเวลามีใครมาเกาะมาแกะกับลูกสาวผมมันมันดา่าแทนผมแม่ปลาทองเนี่ยปลาทองนี่นะครับครับแต่ผู้ป,ปากาันนี้น่ะหอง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 ยังไงขอบตัวกลับครับอ,าอ่าสมนตครับหองหองหอง